ทำไมแมวชอบให้นุชเกาคางให้ นุชที่รักแมวทุกคนส่วนใหญ่จะรู้จุดที่ทำให้เจ้านายของเราเคลิ้มกันนะคะ นั่นก็คือการเกาคางให้นั่นเองค่ะ เหตุผลที่แมวชอบให้เกาคางให้ หนึ่ง ได้แก่ แมวรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย และมีความสุข เมื่อคุณเกาคางให้อย่างอ่อนโยน แมวจะรู้สึกคล้ายกับที่แม่แมวเลียขนให้
สอง
แมวรู้สึกปลอดภัย เพราะที่บริเวณคางของแมวจะมีต่อมกลิ่น ซึ่งเวลาที่คุณเกาคางจะกระตุ้นให้เกิดการปล่อยฟีโรโมนออกมา เป็นการทำเครื่องหมายอาณาเขตของแมวสาม
ค่ะ
แมวรู้สึกถึงความรักและความเอาใจใส่ของคุณ ซึ่งการเกาคางให้นั้นเป็นการส่งความรู้สึกผ่านการสัมผัส ซึ่งช่วยเสริมสร้างให้ความผูกพันระหว่างคุณกับแมวให้แน่นแฟ้นขึ้นค่ะ แต่การเกาคางก็มีข้อควรระวังนะคะ ก็คือไม่ควรลูบแมวแปลกหน้า เพราะอาจถูกข่วนหรือกัดได้ และไม่ควรลูบแมวหากมีบาดแผล ทั้งที่ตัวคุณและที่ตัวแมวเพื่อป้องกันการติดเชื้อต่างๆค่ะคุณชอบให้คุณเกาคางให้
ถ้าแมวของ
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่เขารู้สึกไว้วางใจและสบายใจในความใกล้ชิดกับคุณนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะให้สาระกับท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ